ครับสำหรับการถอดตู้แอร์ออกมาซ่อมหรือว่าเปลี่ยนนะครับ เราต้องมีการเติมน้ำมันคอมเพิ่มขึ้นโดยประมาณสามออนซ์นะครับ ก็คือโดยผมได้กรอกขวดเนี้ย มาประมาณนี้แล้วผมก็ ใช้วิธีเติมโดยการแว็กนะครับ โดยการถอดสายตัวโลมาจุ่ม แล้วก็ให้เครื่องแว็กมันดูดเข้าไปนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เติมน้ำยาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความเย็นภายในกันนะครับ ว่าได้ประมาณเท่าไหร่ อุณหภูมิห้องโดยสาร สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ อุณหภูมิลมออก สามจุดสี่ องศานะครับ แล้วก็ความชื้นที่ สี่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าความเย็นแบบว่าค่อนข้างหนาวเลยครับ สิบเจ็ด องศา
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't
ครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้ อาการที่เราได้เช็คตรวจเช็คไปรอบที่แล้วก็คืออาการตู้รั่วนะครับ ก็เราได้ทำการสั่งอะไหล่มาแล้วครับ ก็วันนี้ก็จะทำการรื้อกันนะครับรื้อแล้วก็ประกอบให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้มาดูวิธีการรื้อแล้วก็ อะไหล่ที่เราสั่งมากันนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรมั่งนะครับ ครับ ตัวอะไหล่ที่เราสั่งมาก็จะมีอยู่ตัวนี้ครับ ก็คือจะเป็นตู้นะครับของ คูคูเกียร์นะครับ ตัวนี้เราสั่งมานะครับ ก็จะเป็นตู้ ของแท้ของคูคูเกียร์นะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็จะมี วาล์วนะครับ วาล์วพร้อมพร้อมวอลลิงนะครับ ก็คือตัวนี้มันก็คือจะอยู่ต่อจากตัวนี้นะครับ เนี่ย ก็คือเราจะได้ทำการประกอบนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรื้อตู้นะครับก่อนนะครับ เดี๋ยว การรื้อตู้นะครับ ก็คือเราเราต้องถอดอะไรมั่งนะครับ การรื้อตู้ก็คือเราต้องถอดตัวนู้นนะครับ เนี่ยสังเกตเข้าไปข้างในเนี่ยมันมันจะมีวาล์วอยู่นะครับ เนี่ย เป็นวาล์วตัวเนี้ย เนี่ยคือจุดจำตู้ เราต้องถอดแป๊บสองตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเนี่ยคือท่อแอร์เข้าไป ถอดน็อตเบอร์เบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบตัวเดียวตัวกลาง แล้วก็ ทำการถอดขั้วแบตนะครับขั้วลบ เพื่อป้องกันการ ผิดพลาดเวลาเราการถอดเผื่อไปโดนขั้วสายไฟอาจจะทำให้รถ spark ได้นะครับ เพราะว่าเราต้อง ต้องถอด คอนโซลแล้วก็ถอดพวกปลั๊กไฟทั้งหมดนะครับ ถอดระบบไฟออกทั้งหมดเพราะว่ามัน มันต้องรื้อคอนโซลทั้งหมดนะครับรุ่นนี้ ก็คือต้องถอดขั้วลบออกนะครับขั้วแบต คือ คือเราถอดขั้วลบออกเพื่อป้องกัน เวลาเราขันไปโดนนะครับ คือไม่แนะนำให้ถอดขั้วบวกนะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาต้องถอดขั้วลบนะครับ การรื้อตู้แอร์ก็จะมีรื้ออะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ การรื้อตู้แอร์ก็คือ ต้องรื้อชุดคอนโซลตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีถอดคอนโซลเนี้ย ถอดคอนโซลนี้ แล้วก็ถอด ตัวนี้นะครับ สองฝั่งนะครับเพราะว่ามันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถอดตัวนี้นะครับชุด ชุดนี้ ราวนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีพวงมาลัย พวงมาลัยคือถอดขยับนะครับแล้วก็ถอด ตัวเรือนไม้นะครับ แล้วก็ถอดคานคานตัวคาดตัวนี้นะครับ คานคาดพวงมาลัยนะครับมันคือตัวคานเนี่ยมันจะล็อกตู้อยู่ครับเราต้องถ้าเราไม่ถอดคานออกเนี่ย ก็คือตู้มันจะออกไม่ได้นะครับ ก็คือ ก็ต้องทำการถอดเก๊ะก่อนนะครับเบื้องต้นแล้วก็ถอดเก๊ะ ถอดเก๊ะก็ถอดไม่ยากนะครับเนี่ยถ้าเราเราเปิดอ้ามาอย่างนี้แล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้นมันก็ขึ้นแล้วนะครับ เก๊ะ เนี่ยครับดึงซ้ายดึงขาดึงขวาแล้วก็เอียงออกนะครับ คือจะถอดไม่ยาก เราก็จะเห็นพัดลมแล้วก็เราเราก็จะถอด ก็ง่ายเราต้องถอดชุดคอนโซลนี้ออกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ทำการถอดนะครับ ก็คือมันต้องใช้เวลาถอดเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคการถอดของผมก็คือคือรถแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ การที่เราจะถอดปลั๊กไฟแต่ละปลั๊กเนี่ยเราควรควรจะถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันการ ผิดพลาดในการประกอบนะครับ ว่าแป๊กปลั๊กไฟมันจะเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กเรือนไม้ปลั๊ก ซีดีปลั๊กเทปปลั๊กแอร์อะไรต่างๆนะครับแต่โดยปกติแล้วปลั๊กแต่ละอย่างมันมันจะเสียบแทนกันไม่ได้นะครับ มันจะเป็นปลั๊กของใครของมัน ก็คือหมายถึงเราถอดมาแล้วมันจะมันจะมันจะใส่แทนกันไม่ได้แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะมีบางปลั๊กที่ว่างที่มันไม่ได้ใช้นะครับมันจะทำให้เราสับสนได้ก็คือเราควรจะถ่ายรูปไว้นะครับ ถ่ายรูป การปลั๊กแต่ละปลั๊กไว้เพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ แต่ความจริงแล้วก็คือมันจะใส่กันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าว่าเราก็คือป้องกันการผิดพลาดไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผม จะได้ทำการรื้อกันเลย ครับ การถอดตู้ ดีแม็ก นะครับ ตัว All New นะครับ ก็จะถอดอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือ ถอดเหล็กตัวคาดเลยนะครับ คานพวงมาลัยออก เพราะว่ามันมันจะหนีบตู้อยู่ครับ ตู้เราคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการเอาตัวพัดลมออกมาแล้ว ตอนนี้เราก็ จะได้ทำการดึงตัวตู้ออกนะครับ ก่อนจะดึงตัวตู้ออกก็ต้องถอดน็อตที่เกี่ยวข้องแล้วก็สายไฟออกให้หมดนะครับ แล้วก็ แล้วก็ไปขันน็อต ที่วาล์วที่ด้านหน้ารถนะครับ ที่กลางอยู่ด้านหลังเครื่องออกก่อนนะครับ ก็ ทำการดึงตู้ออกมาได้เลยนะครับ ครับ ตู้เรารื้อมาก็จะได้ประมาณนี้ครับ ทางด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตู้เก่านะครับ ที่เราถอดมา ทางด้านด้านซ้ายมือจะเป็นตู้ใหม่นะครับ ก็ที่เราเตรียมจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือพร้อมพร้อมวาล์วนะครับ ก็ ดูลักษณะแล้วมันจะมี เหมือนคราบน้ำมันเปียกๆอยู่ตรงนี้นะครับ ผมสันนิษฐานว่ามันน่าจะรั่วแถวนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมได้ทำการใส่ตัว หัวเช็ครั่วไปแล้วนะครับ ก็คือจะได้ทำการ ดันดันลมดูครับว่ามันรั่วตรงไหน ก็คือเราจะได้รู้ว่ามันของมันเสียแน่ๆนะครับ เราถึงจะเปลี่ยน ครับ เนี่ยการเช็ครั่วก็คือเราได้ทำการดันดันลมเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีฟองอากาศออกมานะครับ เนี่ยครับ ก็จุดที่มันเปียกนี่ครับ เห็นว่า รั่วแรงมากเลยนะครับ ก็คือน้ำน้ำยานี่หมดเกลี้ยงเลย ก็คือ รั่วชัวร์นะครับ เราก็จะได้ทำการเปลี่ยนต่อไปนะครับ ก็คือไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับ เพราะถ้าซ่อมแล้ว มันจะใช้ได้ไม่นานนะครับ ก็คือมันมันถอดยากนะครับ ถ้าเราซ่อมไปใช้ได้ไม่ถึงปีเนี่ยก็ไม่คุ้มค่ารื้อนะครับ นี่ รั่วแรงมากครับ ตอนนี้ลมดันเข้ามาเยอะนะครับ ประมาณห้าสิบหกสิบเอง โอเค ครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดชิ้นชิ้นส่วนต่างๆแล้วนะครับ เราก็จะได้ทำการประกอบใส่ตู้คืนนะครับ ครับ หลังจาก ผมได้ทำการประกอบตู้นะครับ เป็นคร่าวๆแล้วนะครับ ผมก็จะได้ทำการเช็ครั่ว หลังจากเช็ครั่วแล้วก็ทำการแว็กนะครับ โดยเครื่องแว็กนะครับ แว็กดูดอากาศและความชื้นออกเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ขึ้นไปนะครับ ก็คือ เราจะแว็กให้ได้ที่ค่าเกที่ติดลบที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ สังเกต เกสีฟ้านะครับ มันจะต้องอยู่ประมาณติดลบประมาณ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็คือ ไปใกล้เคียงแล้วครับ ฟาดไปเกือบยี่สิบเก้าแล้วเกือบสามสิบแล้ว ก็ ช่วงระหว่างรอตู้นะครับ ผมก็จะแว็กไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ความชื้นออกเยอะมากที่สุดนะครับ แล้วก็พอเราประกอบตู้เสร็จเราก็จะได้ทำการเติมน้ำยา ก็จะเป็นการเสร็จพิธีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้มาทำการประกอบตู้นะครับ ก็มาดูนะครับ ก็ตอนนี้ ผมได้ประกอบตู้ กับตัวพัดลมแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำการใส่คาน ใส่คานหน้าตัว ตัวคานหน้าตัวล็อกพวงมาลัยนะครับ ก็ดูสังเกตดูว่าทำไมเราเราต้องถอดคานคานเหล็กตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าคานเหล็กตัวนี้มันหนีบตู้อยู่ครับ เนี่ยคือตัวตู้ คือมันจะล็อกตู้ไว้ เนี่ย จะมีตัวเนี้ยเห็นไหมครับ มันจะล็อกตู้ไว้ คือตู้มันจะดิ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่ถอดคานตัวนี้ออก ก็คือเราจะถอดอะไรออกไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องถอดคานเหล็กออกนะครับ แล้วก็ ถอดพวงมาลัยออกจากคานนี้เพื่อเราจะได้ขยับคานออกมานะครับ ตอนนี้เราก็ได้ประกอบคานไปแล้ว เราก็จะเหลือการประกอบพวงมาลัย แล้วก็ประกอบตัว คอนโซล แล้วก็พวกปลั๊กไฟต่างๆนะครับ ที่เราถอดออกนะครับ ก็จะได้ทำการประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับการ ถอดตู้แอร์ออกมาซ่อมหรือว่าเปลี่ยนนะครับ เราต้องมีการเติมน้ำมันคอมเพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณโดยประมาณสามออนซ์นะครับ ก็คือโดยผมได้กรอกขวดเนี้ย มาประมาณนี้แล้วผมก็ ใช้วิธีเติมโดยการแว็กนะครับ โดยการถอดสายตัวโลมาจุ่ม แล้วก็ให้เครื่องแว็กมันดูดเข้าไปนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้เติมไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะถึงเวลาเติมน้ำยานะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เติมน้ำยาอยู่นะครับ ก็ แรงดันก็ขึ้นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าความร้อน ก็อยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะได้ทำการล้างแผงให้อีกหน่อย แล้วก็ จะประกอบชิ้นงานส่งงานนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความเย็นภายในกันนะครับ ว่าได้ประมาณเท่าไหร่ อุณหภูมิห้องโดยสาร สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ อุณหภูมิลมออก สามจุดสี่ องศานะครับ แล้วก็ความชื้นที่ สี่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าความเย็นแบบว่าค่อนข้างหนาวเลยครับ สิบเจ็ด องศา ลมออก สี่ สี่ องศากว่าครับ ตอนนี้คอมมันตัดนะครับ แต่ว่าในห้องโดยสารเนี่ยได้ที่ สิบเจ็ดจุดหก นะครับ ถือว่าเย็นมากเลย ว่าโอเคครับ คันนี้ผ่าน